คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าตามทางเดินข้างบ้าน ตามริมรั้วที่เราเห็นจนชินตา หรือเลื้อยพันอยู่บนต้นไม้อื่นๆ มีเถาวัลย์เล็กๆชนิดหนึ่งที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งเงียบๆ อวดใบสีเขียวสดรูปหัวใจกับดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ให้เราเห็นอยู่ทุกวัน เราส่วนใหญ่มักจะเดินผ่านมันไปอย่างเร่งรีบในชีวิตประจำวัน มองมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของทิวทัศน์ เป็นเพียงวัชพืชที่ไร้ชื่อไร้ความสำคัญ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ภายใต้ความธรรมดาสามัญที่ถูกมองข้ามนั้น กลับซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่ ซ่อนขุมทรัพย์ด้านสุขภาพที่คนแข็งแรงจริงๆ หรือผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านเรามักจะรู้กัน แต่ไม่เคยเป่าประกาศบอกใคร วันนี้ เราจะลองหยุดเดินสักนิด ก้มลงมองพืชชนิดนี้ที่เราเรียกกันติดปากว่าตำลึงให้ดีๆ เพื่อค้นพบคุณประโยชน์อันน่าอัศจรรย์ที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของผักฟรีริมรั้ว แต่มันคือเรื่องราวที่ว่าธรรมชาติได้มอบของขวัญล้ำค่าที่สุดให้เราแล้ว ของขวัญที่อยู่ตรงหน้าเรามาตลอด เพียงแค่รอให้เราหันไปมองมันเท่านั้นเอง ลองนึกภาพชีวิตยุคใหม่ของเราดูสักนิดนะครับ เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยตัวเลข ตัวเลขในบัญชีเงินเดือน ตัวเลขบนนาฬิกา และที่น่ากังวลที่สุด คือตัวเลขบนใบตรวจสุขภาพ โดยเฉพาะตัวเลขที่เรียกว่าระดับน้ำตาลในเลือด สำหรับคนนับล้านที่กำลังต่อสู้กับโรคเบาหวานหรือภาวะก่อนเบาหวาน ตัวเลขนี้เปรียบเสมือนฝันร้ายที่คอยตามหลอกหลอน เป็นสงครามที่ยืดเยื้อและเหนื่อยล้า พวกเขาต้องชั่งตวงวัดอาหารทุกมื้อ ปฏิเสธของหวานจานโปรด และใช้ชีวิตอยู่กับความกังวลถึงภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ผู้คนต่างเสาะหายาราคาแพง วิธีการรักษาที่ซับซ้อน โดยอาจลืมไปว่าบางครั้ง คำตอบที่ดีที่สุดกลับซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด และนี่คือความลับข้อแรก ความลับที่น่าทึ่งที่สุด ของตำลึงริมรั้วต้นนั้น ในใบตำลึงสีเขียวสดทุกๆใบ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสารประกอบหลายชนิด ที่มีความสามารถในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างน่าทึ่ง มันทำงานคล้ายกับเป็นผู้พิทักษ์เงียบๆให้กับร่างกายของเราครับ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดของคุณมีความเสี่ยงที่จะพุ่งสูงขึ้นหลังมื้ออาหาร สารออกฤทธิ์ในใบตำลึงจะเข้ามาช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดอย่างนุ่มนวล มันไม่ใช่ยาวิเศษที่กินแล้วหายป่วยในทันที ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือเพื่อนร่วมทาง คือตัวช่วยจากธรรมชาติที่ทำให้การต่อสู้กับระดับน้ำตาลของคุณนั้นง่ายขึ้น งานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่า การบริโภคตำลึงเป็นประจำ มีส่วนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดขณะท้องว่างได้อย่างมีนัยสำคัญ ลองจินตนาการดูสิครับ เพียงแค่การเพิ่มตำลึงลวกหนึ่งจานในมื้ออาหารประจำวันของคุณ คุณไม่เพียงแต่จะได้เมนูที่อร่อย แต่คุณยังกำลังเติมยาจากธรรมชาติที่ปลอดภัย และอ่อนโยนเข้าสู่ร่างกาย เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระบนเส้นทางการดูแลสุขภาพจากโรคเบาหวาน นี่คือความจริงที่น้อยคนจะรู้ คือของขวัญที่ธรรมชาติมอบให้กับผู้ที่ต้องการมันมากที่สุด แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้นครับ ของขวัญที่ผักหน้าตาธรรมดาธรรมดาชนิดนี้มอบให้เรา ยังเกี่ยวข้องกับประสาทสัมผัสที่ล้ำค่าที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ นั่นก็คือดวงตาของเรานั่นเอง เรากำลังอยู่ในยุคแห่งหน้าจอ หน้าจอสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ แสงสีฟ้าจากอุปกรณ์เหล่านี้กำลังทำร้ายดวงตาของเราทุกวัน ทำให้มันอ่อนล้า ตาแห้ง และค่อยๆเสื่อมสภาพลง เรายอมจ่ายเงินซื้อยา หยอดตา ราคาแพง หรือวิตามินบำรุงสายตานำเข้า โดยไม่เคยรู้เลยว่าแหล่งสารอาหารชั้นเยี่ยมสำหรับดวงตากับกำลังเลื้อยพันอยู่ริมรั้วนอกบ้านเรานี่เอง และที่สำคัญคือมันฟรี ตำลึงเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีนา ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ เมื่อเข้าสู่ร่างกาย เบต้าแคโรทีนจะถูกเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดต่อสุขภาพของจอประสาทตาและการมองเห็นโดยรวม วิตามิน เอ ช่วยปกป้องผิวของดวงตา ต่อต้านการรุกรานของเชื้อโรค และยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของสารสีที่ช่วยให้เรามองเห็นได้ดีในที่ที่มีแสงน้อย การขาดวิตามิน เอ อาจนำไปสู่โรคตาฟาง ตาแห้ง หรืออาจรุนแรงถึงขั้นตาบอดได้ การทานตำลึงเป็นประจำจึงเปรียบเสมือนการมอบเกราะป้องกันตามธรรมชาติให้กับดวงตาของคุณ มันเหมือนการส่งพลังงานดีๆไปหล่อเลี้ยงหน้าต่างของหัวใจจากภายใน ช่วยให้มันสดใส แข็งแรง และมองเห็นโลกที่สวยงามนี้ได้อย่างชัดเจนและยาวนานที่สุด นี่ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป แต่มันคือเครื่องย้ำเตือนว่า การดูแลที่ดีที่สุดบางครั้งไม่ได้มาจากสิ่งที่อยู่ไกลตัวเลย แต่มันมาจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดต่างหาก และยังมีอีกหนึ่งคุณประโยชน์อันยอดเยี่ยมมอ ที่น่าจะโดนใจใครหลายๆคน โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในประเทศที่อากาศร้อนชื้นอย่างบ้านเรา คุณเคยรู้สึกร้อนในบ้างไหมครับ อาการที่ ร่างกายมันร้อนรุ่มอยู่ข้างใน ไม่สบายตัว มีแผลในปาก หรือรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว นั่นคือสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังต้องการการดับร้อน และการระบายพิษตามตำรายาแผนไทยและภูมิปัญญาแต่เก่าก่อน ตำลึงนั้นมีฤทธิ์เย็น รสจืด ซึ่งมีสรรพคุณช่วยดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ และช่วยระบายของเสียออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี มันทำงานเหมือนกับธารน้ำเย็นที่ไหลชะล้างอยู่ภายในร่างกายของคุณ ช่วยขับเอาสารพิษที่ตกค้างออกไป และบรรเทาความร้อนรุ่มจากภายใน การได้ซดแกงจืดตำลึงร้อนๆสักถ้วยในวันที่อากาศอบอ้าว คุณจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างในทันที ความรู้สึกโล่งสบายจะค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย มันไม่ใช่แค่อาหารแก้ร้อนใน แต่มันคือการ Detox ด้วยวิธีธรรมชาติ มันช่วยลดภาระของตับ ซึ่งเป็นอวัยวะหลักในการกรองของเสีย และช่วยให้ไตขับของเสียออกทางปัสสาวะได้ดีขึ้น ส่งผลให้ผิวพรรณของคุณดูสดใส เปล่งปลั่ง และลดปัญหาสิวผดผื่นที่น่ารำคาญใจ นี่แหละครับคือความงามที่มาจากสุขภาพดีอย่างแท้จริง ความงามที่ถูกบำรุงจากสิ่งที่ดีที่สุดของธรรมชาติ ไม่ใช่จากเครื่องสำอางราคาแพง เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่คนเฒ่าคนแก่ ผู้มีผิวพรรณดีแม้ไม่ต้องประทินโฉมมากมาย ได้ใช้กันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น เมื่อได้รู้ถึงความลับอันล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในใบไม้สีเขียวรูปหัวใจเหล่านี้แล้ว เราจะนำสมบัติชิ้นนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้อย่างไร คำตอบนั้นง่ายกว่าที่คิดครับ ธรรมชาติไม่เพียงแต่มอบยาดีให้เรา แต่ยังมอบรสชาติที่อร่อย และวิธีการปรุงที่แสนจะง่ายดายมาให้ด้วย วิธีที่ง่ายที่สุดและคงคุณค่าทางอาหารไว้ได้ดีที่สุดก็คือการลวก คุณเพียงแค่เด็ดยอดและใบอ่อนๆมาหนึ่งกำมือ ล้างให้สะอาด แล้วนำไปลวกในน้ำเดือดจัดๆแค่เพียงอึดใจเดียว พอให้ผักสลดแล้วรีบตักขึ้น เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ผักลวกรสหวานนิดๆที่แสนอร่อย ลองจิ้มกับน้ำพริกกะปิรสเด็ดดูสิครับ รสหวานของผักจะตัดกับรสเค็มเผ็ดของน้ำพริกได้อย่างลงตัว มันคือรสชาติของความเรียบง่าย คือรสมือของแม่ที่คุ้นเคย และเป็นรสชาติที่สามารถปลุกความทรงจำในวัยเด็กของใครหลายๆคน ให้กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง หากอยากจะทำเป็นเมนูที่มีน้ำซดคล่องคอ ก็ต้องนึกถึงแกงจืดตำลึงหมูสับ นี่คือเมนูสามัญประจำบ้านของคนไทยเกือบทุกครัวเรือน น้ำแกงร้อนๆ รสชาติอ่อนโยน หอมกลิ่นกระเทียมพริกไทย มีหมูสับนุ่มๆ และใบตำลึงหวานๆ เป็นเมนูที่อร่อย ได้ประโยชน์ และเหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะในวันที่รู้สึกไม่สบาย หรือต้องการอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกาย นะครับ และนี่คืออีกหนึ่งวิธีที่คุณอาจคาดไม่ถึง คุณสามารถนำใบตำลึงมาทำเป็นชาสมุนไพรสำหรับดื่มเพื่อล้างพิษได้ด้วยนะครับ เพียงแค่นำใบตำลึงสดๆสัก สี่ห้า ใบมาล้างให้สะอาด ขยี้เบาๆแล้วชงในน้ำร้อน ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีให้สารอาหารในใบออกมา คุณก็จะได้ชาร้อนๆสีเขียวอ่อนที่มีกลิ่นหอมละมุนของธรรมชาติ การได้นั่งจิบชาตำลึงอุ่นๆ ไม่ใช่แค่การดื่ม แต่เป็นเหมือนการทำสมาธิ เป็นการเชื่อมโยงตัวเราเข้ากับธรรมชาติ เพื่อรับฟังเสียงของร่างกาย และเพื่อชะล้างความเหนื่อยล้าและความเครียดที่สะสมมาตลอดทั้งวัน เรื่องราวของตำลึงสอนให้เรารู้ว่าสุขภาพที่ดีไม่ได้อยู่ไกลตัวหรือมีราคาแพงเสมอไป บางครั้งมันกลับซ่อนตัวอยู่ในสิ่งที่ธรรมดาที่สุด สิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันจนมองข้ามไป มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เราใช้ชีวิตให้ช้าลงอีกสักนิด สังเกตโลกรอบตัวให้มากขึ้นอีกสักหน่อย เพราะธรรมชาติมักมีของขวัญอันล้ำค่าซ่อนไว้ให้เราเสมอ เพชรเม็ดงามริมเร้าที่ถูกลืมเลือนนั้น ยังคงอยู่ที่เดิมอย่างแข็งแกร่งและเงียบสงบ รอคอยให้คุณไปค้นพบ คำท้าเล็กๆที่ผมอยากจะฝากไว้ในสัปดาห์นี้ก็คือ ลองมองหาต้นตำลึงที่ขึ้นอยู่แถวๆบ้านของคุณดูนะครับ แค่ลองสังเกตมันดูก่อน และถ้าเป็นไปได้ ลองเด็ดยอดอ่อนๆมาสักกำมือ แล้วนำไปลวกจิ้มกับน้ำพริกถ้วยโปรดของคุณนอ ลองชิมรสชาติของมัน แล้วมาแบ่งปันความรู้สึกของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวของผักริมรั้วนี้มีประโยชน์และน่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์วิดีโอนี้ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่เราจะได้กลับมาค้นพบความลับด้านสุขภาพดี ดีจากธรรมชาติไปด้วยกันอีกนะครับ สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป